กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของรถบ้านมือสองคาวินศรีนครินทร์จัดให้เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้อยู่กับปั๊กคุณหมีใจดีคนเดิมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ จัดไปรีวิวรถเข้าใหม่นะครับ ขออนุญาต 1 กระดิ่ง1 subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานคาวินของเรากันหน่อยนะครับ วันนี้ผมพามาพบกับรถครอบครัว 7 ที่นั่งที่คนเงินเดือน 15,000 บาทนะครับ สามารถออกได้คนเดียวจบเลยนะ ผ่อนเดือนละ 7,000 บาท ตลอดอายุสัญญารถปี 20 เลขไมล์ 90,000 ด้วยจะเป็นรุ่นไหนกัน เดี๋ยวไปชมกันได้เลยครับ อ่ะ ก็จะเป็นเจ้าคันนี้เลยนะ เป็น Suzuki Ertiga นะครับ คันนี้เลย ฟังก์ชันครบนะครับ คันนี้นะ มีตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนอันนี้มีมาให้ด้วยนะฮะ ตัดเบาะก็มี คันนี้เป็นสีเทาเมทัลลิกนะฮะ รถใช้งานมามือเดียว รถปี 2020 นะครับ ไม่มีตัดต่อ ไม่มีความไม่จมน้ำก็ไม่ ถ้ามีซื้อคือเต็มราคายางปี 22 นะ ร่องไฟทุกอย่างชิดเท่ากันหมดนะฮะ ตัวเปิดด้วยครับ ตัวล็อกปลดล็อกแบบ keyless อันนี้มีมาให้นะฮะ คันนี้โครงสร้างเดิมหมดนะฮะ เซ็นเซอร์ด้านท้ายมีให้นะครับ ย้ำนะครับว่าเดิมทุกจุดเงินเดือน 15,000 บาทจบแน่นอนนะ ใครไม่มีเครดิตจัดได้เต็มด้วยนะฮะ ใครอยากใช้ดาวใช้ไปเลยนะฮะ ข้างในเบาะหนังเห็นไหมสีดำเดินตะเข็บได้มาสวยๆแบบนี้เลยฮะ ตากล้องช้อนไปหน่อยนิดนึงเห็นแอร์ด้านหลังไหม นี่เลยฮะ7ที่นั่งแท้ๆ นั่งสบายนะฮะเครื่องยนต์1,500ราคาประหยัดเพื่อนซี้ต่างค่ายของเขานะครับ ก็จะเป็นพวก เซียนต้า พวกตัวของมิซูก็จะเป็น Xpander นะครับ หรือว่าจะเป็น Mobilio นะฮะ อ่ะ อันนี้ให้ดูภายในหน่อยนิดนึงเนี่ยครับ soft touch หมดด้วยนะ หุ้มหนังมาข้างในเป็นลายไม้พวงมาลัยลายไม้เลขไมล์ 90,000 กิโลเมตรครับ แอร์เย็นเพลงเพราะเปิดการ 400,000 เองนะ 429,000 บาทนะครับ rate นี้ก็อยากใช้ดาวก็ได้ ไม่อยากใช้ก็ผ่อนเดือนละ 7,000 บาทตลอดอายุสัญญานะ เดี๋ยวผมอนุญาตพาไปดูหน้าห้องเครื่องด้านหน้ากันหน่อยนิดนึงนะครับ สวยๆเลยนะครับอันนี้นะ ดูฝากระโปรงใต้ฝากระโปรงของเรากันซิว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ นี่เลยครับ โอเค ดีรถยังไม่ทำยังไม่ได้สปาให้นะครับ ข้อดีก็จะดูรถกันง่ายมากเลยนะอ่ะดูโครงสร้างก่อนเลยแล้วกันนะครับ โครงสร้างน็อตฝากระโปรงเดิมหมดนะครับอันนี้ไม่เคยแกะทำสีไม่เคยเคลมมานะ แล้วก็นี่ครับบริเวณน็อตคานน็อตไฟหน้าเดิมคานหน้าเดิมไม่เคยไล่นะครับ ยังมีคราบความสกปรกพวกนี้อยู่เลย ซึ่งผมชอบนะครับ เวลาดูรถคือมันดูง่ายนะ เห็นไหมเนี่ยตามเครื่องอย่างนี้นะ ถ้าเกิดมันมีเรียกว่ามีรอยเยิ้มมีคราบน้ำมีคราบน้ำมันอย่างเงี้ยพวกนี้เราจะเห็นได้ง่ายหมดเลยฮะเกียร์เกยเห็นไหมเนี่ยเกียร์ก็เดิมก็ไม่มีอะไรเลยนะ แท่นโครงแท่นเครื่องอันนี้ก็แบบเดิมๆเลยนะครับเนี่ยครับน็อตหัวโช้คฝุ่นยังจับๆแบบนี้หมดเลย แต่วันรับรถเราไม่ได้ให้สภาพอย่างนี้นะ ผมเก็บงานทำสปาให้ใหม่ให้หมดน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองเปลี่ยน แล้วก็ไปตรวจรถที่ B Quick ให้หมดเลยนะฮะ อันนี้แจ้งกันไว้ก่อนนะฮะ พอดีเพิ่งได้มาและในตลาดมือสองเขาหากันเยอะนะครับวันนี้ก็เลยจัดมาให้ดูกันก่อนเลยนะ ใครอยู่ต่างจังหวัดนะฮะไฟแนนซ์ส่งเซ็นค่าใช้จ่ายไม่มีเก็บบริการส่งรถให้มีคนไปส่งรถให้ด้วยนะครับ 7,500 บาท Suzuki Ertiga นะครับคันนี้ราคาใครอยากตัดสด 429,000 บาท จัดได้เลยฮะ รถอยู่คาวินศรีนครินทร์นะฮะ เยื้องๆกับห้างซีคอนศรีนครินทร์นิดหนึ่งนะฮะ ส่วนวันนี้ป้าคุณหมีใจดีคนเดิมขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ